นี่เขาก็เอาเหรียญไปให้จารย์อย่างเหรียญเนี้ย เห็นไหมครับมีการนะลงอักขระเลขยันต์เต็มเหรียญ พระพระขอมเนี่ยผมมีผมไม่ผมไม่ค่อยได้ขายเลยผมเก็บหมดครับ
งูอยู่อยู่ในนู้นอีกเยอะอยู่ที่ที่ที่ชุดเก็บเราเยอะเลย
ใช่ พระขอมท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะท่านสร้างพระพุทธโคดมอ่ะ เนี่ยองค์พระพุทธโคดมเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ อยู่ที่วัดไผ่ลงวัว สร้างด้วยความเพียร นะครับแล้วพระพุทธโคดมเนี่ย ของหลวงพ่อขอมเนี่ยแม้กระทั่งคนนับถือศาสนาคริสต์อะนะ ไม่มีตังจ่ายค่าเทอมลูกลูกเราเริ่มแพง ยอขอท่านเนี่ย ยังถูกหวยเลย
อืม
คนศาสนาคริสต์ยังต้องเข้าทำบุญที่วัดไผ่ลงวัวโดยขอจากองค์พระพุทธโคดมเนี่ย
เพราะของเก่งพ่อผมมีประสบการณ์ด้วยจะบอกให้ตกน้ำไม่จมอ่ะ
ตกน้ำไม่จมน้ำนี่คือพระพระขอม
แล้วแล้วแล้วมีอย่างเราสงสัยนะเขาจะมีรูปว่าการหญิงร้องไห้กันชายผู้ศึก เออคืออะไร
อ่า อันนั้นศึกษาไม่ถึงเหมือนกัน
อ่ารูปพระขอมเนี่ย อ่าอาจารย์ครับทำไมฉายาพระต้องลงท้ายด้วยสระโอทุกรูปเลยครับเช่นจันทสโลพุทธสโลพุทธวโล
นะ หมีก็ ก็เป็นภาษาเป็นภาษาทางมคธนะครับ โอ้โห นี่
อาจารย์รู้จักเพชรหน้าทั่งไหมครับ
ก็เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง
จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆใช่ไหม
ใช่ นี่ อันนี้เป็นเหรียญพานพุ่ม นะครับ
หลังช้าง
คือเหรียญแบบนี้ในสมัยก่อนน่ะ เงินตานี่เป็นของมีค่านะ มีความสำคัญมีค่าก็ ถ้า ลูกศิษย์องค์ไหน อยากได้ของขลัง ก็จะไปให้พระเกจิอาจารย์เก่งๆอ่ะลงอักขระเลขยันต์บนเหรียญหรือว่าหลวงพ่อองค์เก่งองค์นั้นอ่ะ ไม่ได้มีเหรียญปั๊มรูปเหมือนท่านไม่ได้ทำ
อืม
นะเขาก็จะเอาเหรียญเนี่ย ไปให้
จาน
จาน นี่เขาก็เอาเหรียญไปให้จานอย่างเหรียญเนี้ย เห็นไหมครับมีการนะลงอักขระเลขยันต์เต็มเหรียญ นี่ แล้วก็เอาไว้ใช้เป็นเครื่องรางของขลังติดตัวและที่สำคัญยังเป็นเงินขวัญถุง อ่ายังเป็นเงินขวัญถุง นะครับเรียกเงินเรียกทอง นะ ดูดเงินดูดทองเข้ามาให้ค้าขายดี อ่านะทำข้าวทำโรงสีก็ร่ำรวย ดังนั้น เมื่อเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญยุคโบราณเหรียญนี้ยุคสมัยรัชกาลที่สี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญยุคโบราณพระเกจิที่จารในเหรียญเนี้ยก็คือพระเกจิยุคเก่าหรือยุคโบราณไปด้วย นะ แบบเนี้ยถ้าคุณ ไม่ได้คิดว่าของต้องซื้อขายได้ อ่าคิดว่าของอะไรที่เป็นของวิเศษ เนี่ยท่านทำให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดท่านเลย เฉพาะตัวเหรียญพานพุ่มเหรียญรัชกาลที่สี่เนี่ยก็มีมูลค่าหลายพัน
หายากนะครับหายาก
อ่าเนี่ยเหรียญหลังช้างเนี่ยมีมูลค่าหลายพัน นะครับอันนี้ก็คือเป็น ถามว่า จานเก่าหรือจานใหม่แล้วก็ดูร่องรอยเส้นจาน
อันนี้จานเก่า
อ่าร่องรอยเส้นจานที่ นะจมลงไปพร้อมกับในเหรียญ อ่ะมีคำถามอะไรน่าสนใจไหมโอ
อาจารย์ครับอยากเห็นว่านจำปาสักครับ
เนี่ย ที่นี่ไม่ใช่เซเว่นนะอยากจะดูอะไรก็ได้ได้มีอ่ะ อ่ะ
จะกองทัพเรือไปช่วยอะไร
ที่นี่ไม่ใช่เซเว่นนะอยากจะดูอะไรก็มีให้ดูอ่ะ
ถ้ากองทัพเรือเรียกตัวไปช่วยอาจารย์โอไปเปล่าครับสมมติ
ฮะ ผมว่ามันไม่ไป
<laughs> อยากให้พูดถึงหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดครับ
เพราะโคนวังสับปะรด Google น่ะมีหมดอยู่แล้วครับ นี่รูปประสบการณ์รูปเหมือนนะรูปเหมือนปั๊มบาล้าวโดน เอ็ม สิบหก ยิงไม่เข้า
หลวงปู่สุขพิมพ์ประมาณโทนุสมีสองหน้ามีไหมครับ
ถ้าเก่าคือแท้ เป็นไปได้อยู่แล้วถ้าเก่าคือแท้เอาว่าจะปาสักโอเคไหมโอเคแล้วเอามาต่อ
เขาพูดปุ๊บมีปั๊บเลยเนื้อดินหลวงพ่อวัดบางกระทิงใช้ดูขุนแผนบรรจังได้ใช่ไหมครับ
โอ้ชัดเจนครับบางกระทิงกุกระช่ายใช้ดูได้แน่นอน
อาจารย์ครับมันจะเป็นไปได้ไหมว่าพระ บ้านของหลวงปู่สุขด้านหนึ่งปิดตาอีกด้านหนึ่งเป็นพระนักปก
คักมันต้องเก่าก่อนน่ะ ที่ถามอยู่เนี่ย นะเอ่ยชื่อผมฟังหน่อยได้ไหม คือแฟนเพจสันขวานสามารถตอบแทนได้นะคือคุณดูเก่าเป็นไหม
ตอนนี้อ่ะตอนนี้หลวงพ่อ
อ่า ถ้ายังดูเก่าไม่เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยตะกั่วอย่างเงี้ย พี่อย่างเงี้ย ใช่หลวงปู่สุขไหม เห็นเป็นพิมพ์ประภามณฑลเหมือนกันอะไรก็แล้วแต่ คุณว่า ถ้าเป็นปู่สุขอ่ะต้องเก่าเท่านี้ไหม เห็นไหมฮะ ดังนั้นถ้าเวลาคุณเจอพระหลวงปู่สุขอ่ะ นะฮะ ถ้าเนื้อไม่เป็นแบบเนี้ย ก็ไม่มีทางจะทันหลวงปู่สุขเสก ก็คือไม่ทันหรือไม่แท้ก็ได้ อ่าแต่ถ้าเป็นพระหลวงปู่สุขต้องเก่ากว่าพระยาท่านตู่ อ่ะไปเจอกีบบัวหลวงปู่บุญกีบบัวหลวงปู่บุญเห็นป่ะนี่แท้ ก็ต้องเก่าเท่ากับยาท่านตู่เราไม่ได้แยกเป็นวัดเราแยกว่าตะกั่วเกือบร้อยปีเป็นยังไง
อยากเป็นพระก็ต้องลงทุนหาพระองค์ที่มั่นใจว่าแท้แน่ๆไม่ต้องแพงเก็บไว้ดู
นี่ไงฮะเห็นป่ะถ้าปู่สุกเนี่ยปู่บุญก็ต้องเนื้อนี้ยันตู่เนื้อนี้ปู่สุกแท้ๆก็ต้องเนื้อนี้ไหม แค่นี้เอง แต่ถ้าคุณไม่เคยใช้เรื่องความเก่าในการดูพระให้ถามไปอีกสิบปีก็ดูไม่เป็นการดูพระต้องใช้ภาพจำครับ ผมบอกเสมอว่าอย่าไปสนใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไร ให้สนใจก่อนว่าตะกั่วร้อยปีเป็นยังไงตะกั่วห้าสิบปีอะหน้าตามันเป็นยังไง ทองเหลืองร้อยปีทองเหลืองห้าสิบปีหน้าตาเป็นยังไงดินห้าร้อยปีดินร้อยปีดินห้าสิบปีเป็นยังไง โดยไม่ต้องสนใจว่าจะเป็นพระแพงหรือพระถูก เพราะถ้าพระเก่าเหมือนกันน่ะ นะลักษณะเขาก็จะเป็นเหมือนกันเหมือนคนแก่ อายุเจ็ดสิบอ่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นคุณปู่เราที่บ้านก็ต้องแก่เหมือนกัน
ตะกั่วพระเจ้าห้าพระองค์พ่อเนียมวัดน้อยยุคเดียวกันเปล่าครับ
ยุคเดียวกันก็ต้องเนื้อแบบนี้ ใช้ความเก่าในการดูพระดูพระเป็นหมดแล้ว อ่าแต่ถ้าใช้ไอ้คำพูดที่ไม่ได้ยินมาจากไอ้เซียนนั้นเซียนนี้มานั่งถามอ่ะให้ถามไปอีกห้าปีก็ดูไม่เป็น ดูครับคำว่าดูพระคือใช้ตา ดูคือใช้ตา อ่านะฉะนั้นองค์ครูไม่จำเป็นต้องเป็นพระแพง ให้เป็นพระแท้
อยากให้อาจารย์เล่าเรื่องมวลสารเหรียญหลวงปู่กินวัดหนองบัวอีกทีว่ามีอะไร
อ๋อพี่ไปเปิดย้อนกลับไปเปิดดูเลย
บ้าง ผมดูพระด้วยความเก่าผมดูพระและเข้าใจจริง
นี่ไง ง่ายไหมง่ายจะตาย
กรณีผมภาพจำยังไม่ชัดเจนก็ต้องซื้อขององค์ที่พูดไว้
ถูกครับ คือต้องซื้อไปดู นะไม่มีตังค์ซื้อไปดูก็ต้องไปขอเขาดู แล้วดูนานๆส่องนานๆให้จำได้
ผมมีพระหลายประเภทมีทั้งใหม่และเก่าปัจจุบันยังตรวจเช็คให้ฟรีอยู่หรือเปล่าครับแล้วตรวจเช็คในวันไหนบ้าง
ตอนนี้ องค์ละหนึ่งร้อยบาทครับ
ในแอปนะครับ
ในแอป เอส เค
ผมดูพระรัตนะองค์เล็กเขาเรียก
พระแก้บน
พระแก้บน
นั่นน่ะองค์ครูอย่างดีเลย
ครบบางองค์มีครบเลยครับทั้งทองทั้งรัก
ทั้งรักทั้งทองทั้งตะกั่วทั้งดิน ถ้าพูดถึงเรื่อง พระ ค้ำดวง นี่ผงดีเมืองปทุม นะก็ต้องปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี นะพระผงรูปเหมือน นะเป็นรุ่นที่ราคาสูง ต้องบอกว่าอันผงสิบสองนักษัตริย์เนี่ย ในถ้าเกิดคุณไปฟังเรื่องเล่าอาจารย์ยอดนะ คุณจะรู้ว่า พระหลวงปู่เทียนเนี่ย ตั้งแต่สมัยปีศูนย์เก้าอ่ะ องค์ละห้าร้อยอ่ะ ตอนนั้นทองบาทละสี่ร้อยอ่ะ แต่พระ ผงหลวงปู่เทียนสมเด็จหลวงปู่เทียนเนี่ย นะองค์ละห้าร้อย ทำไมชาวบ้านเขาจึงให้ความนิยมขนาดนั้น นะครับเพราะว่า จะได้พระหลวงปู่เทียนอ่ะต้องรอถึงสิบสองปีครับ นะวิชาการลบผง เพื่อเอาผงอ่ะมาทำเป็น พระผง การเขียนผง ก็คือนะ เอาผงอ่ะมาปั้นเป็น แท่งช็อกนะเหมือนช็อกเขียนกระดานดำอ่ะมาปั้นเป็นแท่งแล้วก็เขียนตัวยันแล้วก็เสก ให้ยันตัวที่เขียนโดยผงนั้นนะมีอิทธิฤทธิ์ แล้วก็ทำการนะขูดเอาผงนั้นลงมาเป็นมวลสารเขาเรียกการลบผง นะ โดยทั่วไปก็จะมีนะผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนะสิงเหผงนะทรหดผงมหาราช แต่ในสูตรของการทับทำพระผงหลวงปู่เทียนน่ะ คือสูตรทำพระผงสิบสองนักษัตรซึ่งผงเนี้ยสิบสองนักษัตรก็คือนะปีหนึ่งก็จะทำได้นักษัตรหนึ่งนะท่านทำเวลาท่านจะลบผงอ่ะ ท่านต้องเอากระดูกของสัตว์นักษัตรนั้นน่ะมาบด แล้วทำเป็นรวมเป็นผงด้วย นะปีชวดก็เอากระดูกหนูมา นี่ปีฉลูก็กระดูกวัว
ต้องรอสิบสองปี
ปีขานก็กระดูกเสือ นะท่านทำพิธีแล้วท่านทำพิธีใหญ่โตนะ ครั้งหนึ่งท่านทำพิธีบวงสรวงปู่เทียนจะเสกพระกลางแจ้ง แล้วก็ทำพิธีบวงสรวงบุญชูชุมนุมเทวดากลางแจ้งถ้าถ้าท่านทำปีแรกก็รอไปอีกสิบเอ็ดปี
รอก่อน อืมรอก่อน
ท่านก็ทำพิธีทุกปีอ่ะหลวงพ่ออยากได้พระหลวงพ่อแล้วโอ้รออีกเจ็ดปีนี่เพิ่งจะปีที่หกเอง
บุญวัฒนาไม่ถึงตายก่อนไม่ได้ใช้หลวงพ่อ
นะครับดังนั้นผงสิบสองนักษัตรหลวงปู่เทียนจึงเป็นผงที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ในด้าน ไม่ว่าดวงคุณจะไปตกราศีไหนที่เป็นปีชงที่เป็นปฏิปักษ์ กับปีเกิดคุณถ้าคุณได้แขวนผงสิบสองนักษัตรนี้คุณก็จะดีทุกปี จะไม่มีปีชงจะไม่มีปีปฏิปักษ์ นั่นแหละครับผงเนี่ยต้องใช้ความอดทนต้องใช้เวลาการทำให้สำเร็จโดยใช้เวลาถึงสิบสองปี และเมื่อท่านทำเสร็จคนก็แห่กันไปเอาจนมีราคาสูงในอดีตส่วนที่แพงที่สุดของท่านแล้วก็มีเกยะก็คือรุ่นเนี้ยหลังรูปเหมือน ปู่เทียนนั้นเป็นมหาดเล็กนะ
อืม
ผมจะบอกให้ท่านสามารถเข้าวังได้ลงในหลวงนับถือท่านมาก นะครับ นี่ก็ต้องบอกว่าผงรุ่นเนี้ยทำถวายในหลวงรอเก้าด้วย เนี่ยพระรุ่นเนี้ยฉะนั้นหลวงปู่เทียนเนี่ยนะพระผงหลังรูปเหมือนจึงมีราคาสูง เออ
ส่งไปพระบางองค์ต้องดูองค์จริงสมเด็จถึงยุคผมต้องส่งไปใหม่นะครับเพื่อผมถ่ายไม่ชัด
อ่ะถ้าถ่ายชัดพิจารณาได้ก็จัดมาเนี่ยและอันเนี้ยสวยสมบูรณ์ด้วยนะ
เลี่ยมเดิมด้วยเลี่ยมเก้าเลย
เลี่ยมเดิมๆเลยเนี่ย นี่สมเด็จดีนี่ที่ถ้าใครมีธุรกิจใหญ่ๆโตๆควรใช้ ต่อไป ชิ้นที่สองหลวงพ่อเดิม
โอ้อ่ะทีนี้น่ารัก
เอาหลวงพ่อเดิม สองนาทีพ่อเดิมพร้อมเลี่ยมทองโอ้โห หืมแบบนี้นี่
ดูง่ายครับนี่ดูง่ายมาก
พ่อเดิมพร้อมเลี่ยมทองเอา
อ่ะหนึ่งหมื่นบาทครับราคาแรก
หนึ่งหมื่นบาทราคาแรกนี่ มีเวลาสองนาทีนะเวลาเดินแล้วนะ
ทองหนาจัด
ทองหนาจัด อันเนี้ยหมื่นหนึ่งนี้ยังซื้อพระไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ค่าทองด้วย
ยังไม่ได้ค่าทองด้วย
พี่อะไรหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ พี่ทุกคนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับตอนนี้ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทพี่ เดี๋ยวผมก็ปิดรายการจริงๆอ่ะ นะ เฉพาะพระอย่างเดียวเนี่ยสองหมื่นจะซื้อได้หรือเปล่า เสียดายตังค์ไม่ได้พระนะ
เพราะเดิมดีไงถ้าเกิดไม่ดีจริงผมก็เป็นเบอร์หนึ่งของอันนี้นะเพราะเดิมอะ นครสวรรค์นะครับ
เออ ทองยังไม่ได้พระก็ยังไม่ได้เอาให้ได้อย่างนี้เอา นี่
สองสามหมื่นยังไม่ได้ค่าทองเลย
นะทองก็ไม่ได้พระก็ไม่ได้
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับตอนนี้
ทองก็ไม่ได้พระก็ไม่ได้เอาบันเทิงแล้วครับ
หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตอนนี้นำมาที่หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยบาทหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ
โอ้โหนี่ทองก็ไม่ได้พระก็ไม่ได้ โอ้โหบอกว่าสงกรานต์นี่ไปเล่นสงกรานต์กันอยู่
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับตอนนี้
นะครับไปเล่นสงกรานต์กันอยู่ นะครับอ้าวปิดที่ใคร
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยพี่ณัฐวุฒิ
อ่ะ เอาหน้าวันนี้วันนี้ก็เป็นจำเป็นต้องมาเดี๋ยวอ่าครับจำเป็น
จะไปต้องมาวันหลังจะไม่มาแล้ว
เราจะเป็นต้องเป็นตัวแทนก่อนครับวันนี้
นี่แน่นอนไหมมันบอกวันนี้จะเป็นต้องมาวันหลังจะไม่มาแล้ว เอา เอาพระที่ทุกคนรู้จัก หลวงพ่อโสธร สองห้าศูนย์แปด จมูกโด่งโด่งสวยสวย นี่กิ่งหลวงพ่อโสธรสองห้าศูนย์แปดพร้อมเลี่ยมทอง
โอ้โหนี่สวยนะ
หา
สวย
อ้าวก็ต้องสวยสิ นี่ รู้จักไหมหลวงพ่อโสธรนี่
ใครไม่รู้จักมั้งเอางี้ดีกว่าใครไม่รู้จักพระโสธรมั้ง
อ่า
ค่าทองหมื่นหมื่นห้า
โหต้องบอกว่าตอนนี้ทองสี่หมื่นฝ่าแล้วอ่ะ
ศูนย์แปดนิยมสุด
เปิดค่าทองอ่ะถ้าเปิดค่าทองเวลาก็เดินจ้า
นี่ก็เป็นพระอีกองค์ที่นี่อันตรายนะครับปลอดภัยครับใช้แล้วปลอดภัย
หลวงพ่อโสธรเนี่ยขออะไรก็ได้ ผมบอกให้ นะฮะตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วครับแอดมิน
ตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท อันนี้พระเปล่า
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
โหนี่ แล้วบอกว่าคุณคิดอีกคุณแขวนโสธรกรมตำรวจองค์สองสามหมื่น
พี่
อันนี้ศูนย์แปดพร้อมเลี่ยมทองแล้วสวยจมูกโด่ง
พี่สุพจน์บอกปิดหมื่นเจ็ดขอเป็นของขวัญสงกรานต์ครับ
ใครนะ
พี่สุพจน์
พี่สุพจน์ปิดหมื่นเจ็ดขอเป็นของขวัญสงกรานต์ขอผมไม่ได้ต้องขอแฟนเพจแล้ว
อ่าหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับเฉือนมาห้าร้อยบาท
อ่ะอย่างนี้ไม่ได้แล้วพี่ นะอย่างนี้ไม่ได้แล้วเหลือสี่สิบเก้าวินาที เอ๊ะนี่แจ็คสิงห์เรืองรู้จักกำไรข้อมือข้อเท้าด้วยไม่ธรรมดาฮะ
หมื่นแปด
เออไม่ธรรมดาฮะ
ปิดหมื่นแปด อ่ะหมื่นแปดเก้าร้อยครับ
นี่
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่น แปดพันเก้าร้อยนะครับ
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าหลวงพ่อโสธรศูนย์แปดพร้อมเลี่ยมทองอันนี้แขวนได้เลย นี่
แล้วสวยเลยครับองค์นี้สวยด้วยนะครับ
นี่ต้องบอกว่านี่ขนาดผู้จัดการทีมฟุตบอลยังรู้เลย
อ่าตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ซื้อพระแถมทองหรือซื้อทองแถมพระล่ะนี่
อ่าสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเอา
พี่ตัวเองครับ
โอ้ใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกัน หลวงพ่อโสธรปีศูนย์แปดแล้วองค์นี้สวยจมูกโด่งแล้วทองก็เท่าไหร่แล้วล่ะ นี่ รายการนี้เป็นพี่ณัฐวุฒิใช่ไหมสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ่า
โอ้โห เป็นไงไลฟ์วันนี้เป็นไง
อะไรนี้ก็จะสับสนหน่อยเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ไงโอ้ไหลมาที่สองมือสองด้วย
นี่แล้วก็องค์ถัดมาเลยเอายอดนิยมของประเทศล้วนๆ
โอ้
โอ้โหเปลวเพลิงพ่อเดิม พ่อเดิมวัดหนองโพ
เลี่ยมทองอลังการมากครับเลี่ยมทองสวยตัวสวยๆนี้เท่าไหร่รถ
หลักแสนอยู่แล้ว
ครับ
นี่แท้ไหม เออแท้ไหม เนี่ยเนื้อทองแดงโบราณสีมะขามเปียก นะฮะพ่อเดิม ใครๆก็อยากได้พระพ่อเดิมยอดนิยม นี่ ของยอดนิยมหลวงพ่อเดิมเลี่ยมทองเข้ารูปอย่างสวยงามสองนาที
ทองหนึ่งหมื่นหนึ่งซื้อไม่ได้นะทองเนี่ย
โอ้ยเลี่ยมมันมีสองหมื่นทองอันเนี้ย
หนาครับทองหนา
ถ้าทองดีต้องแบบนี้ครับ
มีข้าวหลามตัดตรงห่วงเห็นไหมครับคือทองดี
อ้าวมีเวลาสองนาทีครับ นี่
อ่ะสองหมื่นบาทครับ
ขายสองหมื่นบาท
พี่พรเปาเล่ครับ
ดาวโอเห็นพี่จีรศักดิ์ก่อนหนึ่งหมื่น
เอาละ
ไม่เป็นไรดูเครื่องแอดมินเป็นหลักก็ขานมา
อ่ะตอนนี้
ขายเห็นก็ช่วยกันขานเพราะต้องปัดหน้าจอตลอดคอมเมนต์จะไม่ค่อยถึง
สองหมื่นบาทครับตอนนี้พี่พรเปาเล่ครับ
สองหมื่นบาททองก็สองหมื่นแล้ว
ยังไม่ได้ทองทองหนาสองหมื่นเรียมไม่ได้
อ่านี่ทองยกซุ้มอย่างดีอะเลี่ยมอย่างดีนี่ดูห่วง
โอ้ดูค้างหนาเติมไหม
แล้วพอเดิมแท้ๆเนี่ยให้สภาพไหนถ้าเป็นพระพอเดิมแท้ๆและนี่เป็นยอดนิยมด้วย
โอ้ยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นบาท
นี่ สองหมื่น พระพ่อเดิมแท้ๆ โอ้โห
แต่ว่าหายาก
หายาก นี่พี่ตาก็บอกถ้าพระหลวงพ่อเดิมมันรุ่นยอดนิยมแบบเนี้ยเก๋เต็มตลาด
พระสามหมื่นทองสองหมื่นจะจบเท่าไหร่พี่บอก
อ่ามีคนคำนวณให้เรียบร้อย
สองหมื่นสองพันครับตอนนี้ครับพี่สุทินนะครับ
มีคนคำนวณให้เรียบร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ เปลวเพลิงสวยเป็นแสน
โอ้โห ต้องบอกว่าแท้แท้แล้วสภาพน่ารักเลยเลี่ยมทองพร้อมแขวนขอให้คุณมีพ่อเดิมแท้ๆเถอะ ขอแค่ให้มีแท้กันนั่นแหละไปที่ไหนพระในคอคุณก็จะมั่นใจใครก็จะขอส่องใครก็จะชมว่าเรามีพระดี
พี่พรสองหมื่นห้าพันสองร้อย
พี่บอมเราเล่สองหมื่นห้าพันสองร้อย
ครับ พี่พัฒน์ท้ามงคลปิดสองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกสองหมื่นห้าสองร้อยไม่ทันแล้วเออพระหลวงพ่อเดิมอะไรสองหมื่นกว่าบาท
สวยๆเป็นแสนนะสภาพนี้ครับ
โหไม่มีแล้วพระที่เขาโด่งดังกันมายาวนานนะถูกเก็บกันจนหมดวงการไปแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นหกพันบาทนะครับ
นี่พอเดิมนะย้ำพอเดิมว่าหนองโพ
สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาทครับ
พระเปล่าๆสามหมื่นยังจะซื้อได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้เท่าไหร่นะ
สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เดี๋ยว ใครใส่คุณแสนอีกเป็นหมื่น พอเดิมแท้ๆนี่ไม่มีให้เห็นแล้วไม่มีให้แขวนแล้ว
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
รายการนี้เป็นของใครไปดูกันครับ
สองหมื่นสองหมื่นแปดครับตอนนี้
ร่วมมากรรมกินตับแห่งประเทศไทยเซียนพระจะรู้เลยว่าเปลวเพลิงพ่อเดิมแท้ๆเนี่ยสวยๆนะหลายแสน ของหวานสงกรานต์ใช่ไหมพี่เวลาเทพบอก เดี๋ยวทองสองหมื่นกว่าบาทพระ
พระเหลือเท่าไหร่
พระละพันโอ้ย โอ้ย เอาเอาเอามีความสุขกันไหมคนที่ได้พระวันนี้
ผมใช้ของลูกศิษย์ลพบุรี
โอ้พี่ณัฐวุฒิไม่ทันนะ